โอ้ปลาดุกยักษ์เลย
เสร็จแล้วบ่คอใหญ่สุดนั่น
โอ้ยตัวเดียวนี่
บ่ทันเขา มันแม่นอยู่บ่คอตัวนี้
โอ้ยตัวนี้นะ
เป็นกิโลเลยเนี่ยเนาะ
เฮ้ย
ปลาดุกเนาะ
โอ้ย
โอ้ยไปทั้งสองบัดนี้
หลายโลเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปลาดุกรัสเซีย
อันเดี๋ยวซุ่มเสียวขึ้นมากินซุ่มนี้
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ เป็นวันที่13 เมษายนนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมา จับปลานะครับ จับปลาในบ่อนี่นะครับ นี่นะครับน้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ก็จะได้ลงจับกันนะครับ นี่ครับทีมงานกำลังเตรียม อุปกรณ์นะครับเครื่องมือนะครับ
นี่ก็เป็นกิจการชาวบ้านเพิ่น
ยังก็
ตั้งสิได้ออกชื่อได้บัดนี้
เนาะ
เมื่อน้ำปล่อยมันออก เมื่อนะ
เหยียบทั้งบ้านเลย เหยียบทั้งบ้านเลยเดี๋ยววะ
น้ำก็เลือกเนาะ
ครับ
เอาดูนะจะได้เยอะ ได้เท่าไหร่นะครับ
แม่อยู่
บ่ครับบ่รู้
<laughs> อย่างนู้นเลยนะครับ
หนึ่งตัวแล้ว กระดาษว่าท่านไหนยังได้มาหนึ่งตัวหนึ่งแล้วนี่
มันกระโดดขึ้นมาอีกเนี่ย
ปลาบูไปให้ปลาบูปูปลานิ่น
ฮะ มีไหมมีอีกไหม
ปวดหัวเนาะ
มืออาชีพเหรอ
อาจจะใส่
คือมองเหี้ยมันงุ่มบ่ เหี้ยมันกลางไหลมันจะเหี้ยบ่ได้
ว่าแต่เด็ก
หัวจูบนั่นละ หัวจูบหัวพวกเวียน มาแต่เพื่อน
โอ้ อ้วนมาใหญ่
มันสอดคนยุนหมดละ
มันสิออกอยู่บ่มัน
ไว้มันออกไหนเนี่ยมันจะล้มหัวมันบืนออกเลย
ขาบริหารนั่น
เออ
มันสิตาย
ปลายังไง
เอา
นี่ละ
บ่เมื่อสิ ห้าวเลยบ่
ฮะ
ห้าวเลยบ่
ผมคิดว่าหั่นละอยู่ในแหพี่
ลุ้นกันลุ้นกันได้กี่ตัว
กดมาเลยลูกไก่
หินก่อนนี่นั่งดีเลยนั่งสมดิว
อืม
กันปลายืนน้ำใส่ในบุรีกินโว้ย
ลูกไก่
วัดเปิดหมอเลยเนาะ กินเนาะ
<laughs>
บางคนว่าปลา
คือบ่เห็นตัวใหญ่จับ
มันอยู่นี่แหละเพิ่นหมู่บ้านเห็นอยู่หมู่บ้านก่อนมันเด่น เป็นเตะฟังผลบ่
แต่ว่าสูนที่เห็นก็เป็นปลาอยู่
เนี่ย
ปลานิ่มปล่อยเด้อปลานิ่ม
มีอยู่ น่ากระดุกกระดิกกระดิกเล่นนั่น
ข่อยบ่ได้กินหัวไว้เนาะ
ปลานิ่ม
เอาละเอาละ
ปลานิ่มปลาบูเป็นปลาห่วงห้าม ปลาดุกปลาคอเอาขึ้นมาเลย
โอ้ยมันก็บ่ได้กินทันแล้ว
ก็ปลา
เออปลาปลากะเป็นปลาห่วงห้าม
โอ้
ปลาติกัน
มีปลาดุกปลานิล ปลานิลกำลังพอดีเลยเนี่ย ในผล กำลัง ใส่งามๆเลยนะ
ปล่อยบ่ซุ่ม
ปล่อย ถึงอยู่มันเก่าปล่อยมันเก่าเสียเถื่อบ่เนี่ย
ปล่อยลงถึงแล้วก็ปล่อยลงน้ำมันบ่ได้เด้อกูติไปน้องเถอะ
แล้วที่มันอยู่มันก็บ่ต้องกินได้
มันสิเหงามือ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
โอ้กระปลาแล่นตามนั่น
ลากเอาลากเอาปลาคอนั่น
มึงจับที่เราผู้เดียวนั่นน่ะ
บ่ต้องวาน
เฮ็ดบ่ ไปเอ็มหลงเฮ็ดโอ้ยเจ้าก็เฮ็ดมาเจ้าไปซื้อเอง
ได้กินอยู่ดอกยี่สิบว่าสิบ่ได้กินกับปลานี่
โอ้ยโจ
ปลาดุกตัวนั้น
มันแม่นกินเบียร์ได้นะน้อยมันกิน
คุณฟังให้คุณเอาคุณหุ่น
ไม่น่า
เออนั่นๆตู้ต้องการนั่น
ฮะ
ลากเอาเองว่า
เอ๊ ก็ติดปลานิลอยู่เดิมแหละ
นี่ออกเลย
โอ้4-5 ตัวเลยนะนะ
เอาให้เจ้าของเขาจัดการไปนี่
ได้กินอยู่ดอกยี่สิบก็ได้กินเถอะ
ไปใช้ละมันนั้นไปใช้
ขาวจั่วเลยเนาะ เปลี่ยนที่อยู่
ว่าจะบ่กินเราเขาก็คุ้มกินมื้อเช้าเนี่ยเนาะ
เฮ้ยล่ะคุ้ม
ตัดก่อนเอาเขาว่า
มึงเอา
เราจะรถไปให้พวกส่งน้ำให้เขาไป
นี่ให้ไว้จับจอมไว้
มันขาดหันเห็นมึงหมขาดเลย
โอ้ยไอ้ว่าขาดอยู่พุ่นขาด
กูเร็ว
มันมีแต่ปลานิ่มหมดจะได้
นะ
โอ้เยอะเลยนั่น
หมดแล้วบาทนี่ไม่ย่างหรอก ไปยังไง
โอ้ ปลาช่อนปลาช่อนโอ้ยตัวใหญ่มากเลย เป็นปลาดุกปลาดุก
นั่นนี่บอกว่ามันใหญ่ด้วยนั่น
โอ้ปลาดุกยักษ์ปลาดุกยักษ์
เฮ้ยบอกตัว ปลาดุกบ่สองตัว
ปลาคอมีอยู่
โอ้ปลาดุกยักษ์เลย
เสร็จแล้วบ่คอใหญ่สุดนั่น
โอ้ยเดี๋ยว
บ่เขา
โอ้โห
มันแม่นอยู่บ่คอตัวนี้
โอ้ยเลยนะ
เป็นกิโลเลยเนี่ยเนาะ ปลาดุกกันเนาะ
โอ้ย
โอ้ยไปถึงสองพัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ปลาดุกรัสเซีย
อันนี้ซุ่มแถวขึ้นมากินซุ่มนี่ ซุ่มนี่พี่นายนี่กิน
ปลาอีหยังนี่
อือหือโชว์หน่อยโชว์หน่อย อู้สุดยอดเลย
อ้าวโห
กำลังไปซักก็คือ
ตัวนี้ยังไง
โอ้ยมันสิไปซัก ปลาดุกเอาเลยปลาดุก มองซ้ายก่อนอยู่เลยนะ
เอ๊ะมันนอนอยู่หมองใดกลางทางรถเหยียบตายซะเนาะ
ผมต้อง